สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์ธัญหารกับ showroom onair อยู่กันที่ YouTube Channel นะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะฮะแต่ว่าเป็น Motorhome นะฮะหรือว่า RV นะครับ เป็น Suzuki Carry นะครับ ซึ่งเขาเป็นเจ้าพ่อแห่งรถอเนกประสงค์ เลยนะฮะ มอเตอร์โชว์ครั้งนี้เขาก็มีรถ ที่เอามาทำเป็น guideline ให้เราเห็นกันนะฮะว่ารถ RV ก็สามารถใช้ Carry กันเอามาทำได้นะครับ โดยตัวเนี้ยหลายคนถามเอ๊ะ RV คืออะไรก็คือ รถ Motorhome หรือว่ารถบ้านเราที่เราเรียกกันนะฮะมันคือ recreational นะฮะ vehicle นั่นเองนะครับ รถคันนี้ถามว่ามันอเนกประสงค์อะไรยังไง คือพื้นฐานก็คือรถ Suzuki Carry เนี่ยฮะราคาเขาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ อันนั้นคือราคารถเขานะ แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้ารวมเฉพาะ เราไม่รวมอุปกรณ์ภายในนะ ถ้าเฉพาะตัวโครงเนี่ย ก็เพิ่มอีกประมาณ 150,000นะฮะ แต่ว่าที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว 800,000 กว่าบาทเนี่ย ถามว่ามันเพิ่มที่อะไรบ้าง ก่อนจะเข้าไปดูข้างใน นะฮะ คุณเห็นล้อไหม นะฮะ ทั้งล้อแล้วเขาก็มีการเสริมแหนบเพิ่มนะฮะ เสริมแหนบเพิ่มแล้วเพิ่มแบตเตอรี่อีก2ตัวนะฮะ เพื่อที่จะสามารถจ่ายไฟได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะฮะ และในลักษณะของรถ RV เนี่ยนะฮะ ก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างจะครบครันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะ fix ตัวนี้สามารถปรับเพิ่มออกมาได้เป็นเตียงนะฮะ ก็จะมีหมอนมีชุดพวกนี้เลยนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาทำมาเพื่อรองรับจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวรถกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นะฮะตัวนี้มันสามารถขยับออกมาได้ เราก็จะลองกับตัวไม้แผ่นนี้เป็นเตียงนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกพอมีแบตเตอรี่2ตัวอยู่ข้างล่างปุ๊บเขาก็จะมีการจ่ายไฟได้ หรือจำไฟต่อได้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นแอร์เคลื่อนที่นะฮะ นะครับ เขาก็จะมีแอร์เคลื่อนที่อยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าคร่าวๆเนี่ยเขาอยู่ประมาณ 800,000 นะฮะ ทั้งตัวรถแล้วแล้วก็ตัวที่ตกแต่งที่ให้เหมือนเป็นบรรยากาศรถบ้าน อันนี้เป็นพัดลมระบายอากาศก็มีมาให้นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอเดีย ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อรองรับกับกระแสนะฮะกระแสรถบ้านที่นิยมกันในบ้านเราตอนนี้นะฮะ ผมพาดูรอบๆเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูด้านนี้นี่อีกหนึ่งประตูที่สามารถลงมาได้นะครับ เป็นสเต็ปลงมานะครับ มาดูหน้ารถดูรอบๆนะฮะ เห็นแล้วใช่ไหมข้างบนเนี่ยเขามีบันไดแต่ผมไม่ปีนขึ้นไป นะครับเขามีบันไดขึ้นไปสามารถวางของได้อีกนะฮะ นอกแล้วช่วงที่เสริมแล้วเขาก็จะมีการชน คือไอเดีย มันเป็น Suzuki collab กับจันทาแคมปิเนตนะครับจำทาแคมปิเนตนะครับ มันเป็นไอเดียที่มา collab กันรวมสติกเกอร์ตก สี บรรยากาศของรถ นะครับมานะฮะเขาก็จะมีการตกแต่งภายในแต่ว่า Carry เนี่ยมันมีแต่เกียร์ธรรมดานะ มันเป็นรถที่มีแต่เกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู Carry ตัวปกติก่อนที่เขาจะตกแต่งมาเป็นตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้เองก็ลองคุยกับเขาดูนะฮะอย่างบอก รถเดิมๆของเขาคือตัวนี้ ที่เราจะเห็นเป็นรถลักษณะที่มีความอเนกประสงค์สามารถตกแต่งเป็นอะไรได้หลายอย่างนะครับ อันนี้คือ Suzuki Carry นะครับ นี่นะครับ คือเขาเป็นเจ้าแห่ง food truck อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ย เราดูภายใน ตะกี้เขาก็ตกแต่งเป็นสีภายในให้มันดูเข้ากับรถใช่ไหมสีออก earth tone นะฮะภายในเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ Suzuki Carry เนี่ยต้องบอกว่าเขามีขนาดความยาวมิติตัวรถ 4,195 มิลลิเมตรกว้าง 1,765 มิลลิเมตรและสูง 1,910 มิลลิเมตรนะฮะ ด้วยความที่จุดเด่นเขาเนี่ยตัวเนี้ยตัวกระบะเนี่ยมันแฟลต มันเรียบ เวลาเอาไปทำเป็น motorhome นะฮะหรือว่าจะเอาไปทำเป็น food truck เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้น อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะฮะ แล้วก็สามารถแบกรับน้ำหนักได้ถึง 945 กิโลกรัมนะครับ นี่คือไอเดียของ Suzuki อีกหนึ่งความอเนกประสงค์ของ Suzuki Carry นะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับกับ showroom onair นะครับและนี่คือ Suzuki Carry นู่นรถ RV ที่เราเห็นครับ